สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมอีกแล้วกับ พระยอดนิยมสาธุสาธุนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาชมนี่เลยครับ พอดีมีน้องเขาเอาพระมาให้โชดูเนาะ ก็เลยดูให้น้องเขานะครับ ดูไปดูมาน้องเขาบอกว่าพี่เช่าได้เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยบอกน้องไปว่าเอา600แล้วกัน เพราะพระเป็นพระที่ส่วนมากราคาไม่แรงแล้วก็ไม่รู้ที่นะครับ เป็นพระเทเนาะ ก็เลย เช่าได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเช่าแพงเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะไปขายให้ใครเนาะ เพราะอนาคตมันไม่รู้จะมีคนเช่าต่อหรือเปล่านะครับ แต่ที่มีเช่าก็มีอยู่3-4 ชิ้นเองนะครับ ก็เลยช่วยน้องเขาไป น้องก็บอกงั้นขอเพิ่มอีกสักนิดหน่อย ก็เลยให้ไป700ทั้งหมด15องค์นะครับ ผมเช่ามาเนี่ย15องค์700บาทนะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาชมเนาะ เหรียญแรกเลยนะครับเนาะขยายให้ชมนะ เหรียญแรกก็จะเป็นองค์นี้เนาะ นะนี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับที่ผมชอบ เหรียญนี้เจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยมเงินมานะครับ อันนี้คือเลี่ยมเงินนะฮะ เป็นงานมือนะฮะเป็นงานขึ้นมือนะครับ ไม่ใช่งานโรงงานนะครับ นะเป็นแบบรูปแบบเก่านะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินปี15นะครับ ออกวัดไทยน้ำราคาไม่ค่อยแรงมาก นะฮะ อันนี้ผมก็ตีให้100เพราะว่าผมชอบเนาะ คือห่วงตรงจริงๆเขามีห่วงตรงนี้เนาะเขาทำขาดไป ผมก็เลยว่าสภาพนี้ก็ถือว่าสึกเหมือนกันเพราะว่าน้องเขาเก็บพระไม่ค่อยเป็นเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเลี่ยมพลาสติกทั้งชุดนี้เลยนะครับก็เอามาแฝนได้เลยเพราะว่าผมชอบอยู่แล้วหลวงพ่อเงินเนาะ อ่ะอันนี้1เหรียญนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีนี่ครับผมเม็ดแตงฮะหลวงปู่ทวดนะครับ แฝนแล้วไม่ตายโหงแน่นอนนะฮะหลวงปู่ทวดออกปี 2522 นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงเนาะสวยงามเหมือนกันครับราคาก็ไม่แพงเนาะ ก็เลยเช่าไว้นะฮะ ต่อไปนี่ครับ หลวงพ่อคูณรุ่นอายุยืนนะครับเพื่อนๆออกวัดแจ้งนอกมี3โค้ดนะครับเพื่อน เดี๋ยวนะฮะ ก็จะมี เพื่อนตรงนี้1โค้ดเนาะ2โค้ด3โค้ดนะครับแล้วก็มีรันหมายเลขนะ เหรียญนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเหรียญฝาบาทนะครับ สร้างประมาณ 5,000 เหรียญนะครับ ปี 2553 ยังทันหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณ มรณภาพปี 2558 นะครับเพื่อนถือว่าทันนะครับเหรียญนี้ออกวัดแจ้งนอกเนาะ ก็รูปแบบทำสวยงามดีครับ หนานะครับ นี่ก็1เหรียญนะครับเนาะ แล้วก็มาอันนี้นะครับน้องเขาบอกว่าเขาเอาไปเช็คแล้วเนาะ เขาบอกว่าไม่ดีเนาะแต่ผมชอบผมก็เลยขอเช่าต่อเนาะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เหรียญหล่อเนื้อออกสำริดนะครับ ผมชอบเนาะข้างหลังเป็นพุนๆดี แต่เขาบอกว่าเอาไปเช็คแล้วไม่ผ่านเนาะ แต่ผมชอบก็เลยเช่ามาเอารวมกันมาเลยนะครับเนาะ เหรียญเล็กๆครับผม นี่ขนาดนี้คะแนนนะ องค์นี้คะแนนนะครับเนาะ อันนี้ขนาดองค์เท่าของจริงนะให้เทียบนะ เล็กนะครับเดี๋ยว องค์นี้ดูผ่านไปแล้วนะครับเนาะ ต่อไปก็เป็นองค์นี้เห็นไหมครับนี่เป็นคะแนน พิมพ์เป็นพิมพ์สมเด็จวัดเกตนะครับ วัดเกต7ชั้นนะเป็นพิมพ์คะแนนมีกรอบกระจกนะครับอันนี้เขาเรียกกรอบกระจก ฮะเป็นมวลสารสวยงามแน่นดี ครับผม ก็เลย บอกว่าดีแต่ไม่รู้ที่นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ พระไพรีพินาศนะครับ นี่ก็เทนะครับเหรียญเทสวยตึง คมเนาะ รุ่นหนึ่งนะครับรสชบกาญจนบุรีก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าออกเนื่องวาระอะไรนะครับก็ ถือว่าเหรียญแท้ก็เช่าไว้นะครับ ต่อมานี่เลยครับเพื่อนๆอันนี้เป็น นี่คือเหรียญหลวงพ่อสดนะครับ ฉลองครบอายุ100 ปีนะครับ ของวัดปากน้ำนะครับ พระเทพ มงคลมุนีนะครับเนาะ มงคลเทพมุนีเนาะครับผม ปี 2527 ก็ถือว่าลึกอยู่นะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นทองแดงกระไหล เงินนะครับจมูกสึกไปเนี่ยนะฮะก็คือน้องเขาเก็บพระไม่ค่อยเป็นเนาะ ก็อีกหนึ่งเหรียญต่อมานี่เลยครับเพื่อนๆอันนี้เป็นรู้แต่ว่าเป็นปากน้ำนะครับพิมพ์ก็ชัดลึกแต่ไม่รู้เป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ชอบเหมือนกัน ฮะผมก็ตีให้100เนาะ ก็คือเอาง่ายๆทั้งหมดก็700นะครับ15องค์นะครับ สวยงาม องค์นี้เหมือนเจ้าของเดิมจะเอาไปเลี่ยมทองนะครับแล้วก็แกะทองออกเนาะ เพราะว่ามีคราบ สีผึ้งนะครับดูขอบๆนี่นะฮะ นี่ ตรงนี้ก็สวยงามครับชัดดี ก็เลย จะไม่รู้ปีไหนนะครับ ต่อมาเป็นนี่เหมือนคล้ายๆพระสังข้างเม็ดนะครับเหมือน ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมชอบนะครับ พระองค์นี้ไม่เก๊นะครับแต่ไม่รู้ว่าออกที่ไหนแค่นั้นเองครับผม พระแท้แต่ไม่รู้ที่เนาะ ก็ไม่กล้าเช่าแพง ก็ ตีเหมามานะครับเนาะ สวยงามครับเพื่อนๆ แล้วแต่คนชอบเนาะครับเนาะผมก็ชอบแบบนี้ก็ถือว่า เนื้อก็ อายุลึกอยู่นะครับ หลายสิบปีอยู่ครับเพื่อน เนื้อแบบนี้นะครับผม ต่อมาอันนี้คือนางกีบบัวแต่ไม่รู้ที่ไหนนะครับ เนื้อละเอียดไปทางกำแพงเหมือนกันนะครับ สวยงามเหมือนกันครับผม ก็ไม่รู้ที่อีกแหละ ก็เอามาเพื่อนชมดูเนาะ ใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ถือว่าลึกเหมือนกันนะครับ ต่อมานี่ครับตรงนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ ดูเป็นพิมพ์หน้าครุฑนะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะพิมพ์หน้าครุฑนี่นะครับ เป็นเนื้อดินที่กดได้บางนะครับดูไม่หนานะบางๆมีความเป็นธรรมชาตินะครับเป็นรอยนิ้วมือ ตรงตูดจะมีรอยเหมือน จิ้มเข้าไปแล้วก็งัดออกจากพิมพ์นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก องค์หนึ่งที่ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับ แต่ชอบเนาะ ก็น่าจะลึกอยู่ครับผม ต่อมา องค์นี้ก็ถือว่า เนื้อหาสาระนะครับ จัดจ้านนะครับ เป็นผมว่าเป็นพระ แท้แต่ไม่รู้ที่นะครับอายุก็ไม่ใช่น้อยนะครับพระองค์นี้ ความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ พิมพ์ลึกนะฮะเป็นธรรมชาติ ไม่รู้ที่ครับผม ก็เก็บไปนะฮะ ต่อมาเป็นองค์นี้ครับเพื่อนๆนี่คือ สมเด็จลายธงชาตินะ เนื้อออกไปทางผงน้ำมันนะครับ หลังเป็นยันสามนูนนะครับเขาเรียกยันสามเนาะ นะครับยันสาม นะโมพุทธายะนะครับ ไม่รู้ที่เหมือนกันครับแต่เก่าแท้แน่นอนครับ นี่ ก็เหมารวมมาเลยเนาะต่อมาก็คืออันนี้ครับผม อันนี้ ด้านล่างจะเขียนว่ากำแพงแก้วเนาะแต่ไม่รู้ของหลวงพ่ออะไรนะครับ กำแพงแก้วนะครับเป็นเนื้อ เหมือนเนื้อดินผสมนะครับดู ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับ แต่เป็นพระแท้แน่นอนครับพิมพ์อย่างนี้ ชัดแจ๋วเลยนะครับ แต่ไม่รู้ที่หลวงพ่อไหนออกปีไหนไม่รู้ก็ลึกอยู่นะครับเนี่ย สวยงามครับผม ผ่านไปองค์สุดท้ายนะครับเพื่อน เหมือนสมเด็จ แช่น้ำมนต์มานะครับเห็นไหม จะมีคราบนะครับ หรือว่าฝังกรุ เป็นพระผงนะครับ เป็นพระผงคะแนนเนาะ ดูให้เทียบดูนะ ในขนาดปากน้ำนะ ยังเล็กอยู่นะฮะ ไม่รู้ที่เหมือนกันครับ แต่แท้แน่นอนนะ ผมว่าไม่เก๊หรอกอย่างเงี้ย ก็เลยเช่าไว้นะครับเนาะ น้องเขาก็บอก พี่ซื้อได้เท่าไหร่ ก็เช่าได้เท่านี้นะครับ จะช่วยกันไปเนาะยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ ส่วนตัวผมก็ชอบดูไม่กี่ชิ้นนะครับ ส่วนตัวนะครับชอบไม่กี่ชิ้นนะฮะที่ว่าชอบจริงๆนะ ก็ถือว่าผมเช่าหลวงพ่อเงิน กับ พระองค์พระ หล่อนะครับเนื้อโลหะหล่อองค์นี้เนาะ ส่วนตัวผมชอบแค่นี้นะ ครับผมคุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะเพื่อนราคา700 บาทเนาะ15 องค์ ครับผมเพื่อนๆท่านไหนที่พอจะทราบพอจะรู้นะก็รบกวนคอมเมนต์จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เนื่องจากน้องเขามีพระเยอะเนาะเขาก็เอามาให้ ผมคัดให้ดูว่าองค์ไหนดีไม่ดีผมก็ บางองค์ก็คือส่วนมากเป็นพระแท้เลยครับแต่ราคาเขาเล่นหากันมันไม่แพงเท่า อยู่ที่หลักร้อยเนี่ยนะครับ ก็ ช่วยๆกันไปนะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ครับท้ายนี้ก็เช่นเคยครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมที่กดไลค์กดติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความร่ำรวยนะครับหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเช่นเคย และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ